สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ครับตรงกับ 15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษาพอดี ก็มาคุยกันได้เรื่องเดียวก็คือ เรื่องบั้งไฟพญานาคนั่นเอง นะมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรนะ ตอนที่รู้เรื่องบั้งไฟพญานาคตอนแรกเนี่ยมันเป็น เข้าใจว่าเกิดขึ้นปีละครั้ง ก็เลยมองไปก่อนเลยว่าอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับโลกที่เป็นคาบที่เป็นประจำ1ปีเนี่ยมีอะไรบ้าง คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มองเรื่องเป็นสิ่งลี้ลับอะไรนะมองแค่ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ไว้ก่อน สิ่งที่คิดได้เกี่ยวข้องกับโลกเราทุก1ปีก็มีอย่างเดียวที่คิดออกก็คือ โลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบใช้เวลา1ปี แค่นั้น นี้ก็เลยมาดูว่า เอ้ยมันเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ไหมก็เลยมาดูมาเช็คเรื่องวันที่ซะหน่อย ก็ปรากฏว่า มารู้ว่าวันที่ออกพรรษาของแต่ละปีเนี่ย ไม่ตรงกัน อ้าว มันไม่ตรงกันก็แปลว่าดวงอาทิตย์ไม่เกี่ยวแล้วถ้างั้นนะ อย่างปีนี้ก็คือวันนี้เลยก็คือวันที่2ตุลาคม ถ้าปีหน้าปี2564ตรงกับวันที่21ตุลาคม แล้วก็ถ้าเลยไปถึงปี2547เนี่ย นู่นยาวไปสิ้นเดือน30ตุลาคม ซึ่ง ไม่ตรงกันเลยมันห่างกันหลายวันเหมือนกันดังนั้น มันเลยมองไปว่าไม่น่าจะใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วล่ะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมชาติทำไมเขาจะเลือกวันได้ตรงกันจัง ทีนี้มาดูการชมบั้งไฟพญานาคในบ้านเราก็คือไปพากันไปนั่งกันอยู่ริมแม่น้ำโขง แล้วก็เห็นเป็นดวงไฟส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง พุ่งขึ้นจากกลางแม่น้ำโขงเฮ้ เฮ้ แบบนี้ ก็ทุกคนก็พูดตรงกันว่าเห็นดวงไฟขึ้นมาจากแม่น้ำ อันนี้เขาก็ไม่ได้โกหกหรอกเขาก็พูดตามในสิ่งที่เขาเห็นจริงๆ เพียงแต่ว่า เราเชื่อสิ่งที่เราเห็น ได้ 100% ไหม เราเชื่อสนิทใจเลยหรือว่ามันขึ้นจากกลางแม่น้ำจริงๆมันมีเรื่องของ ความมืด มีปัจจัยเรื่องของแสงจุดสังเกตระยะห่างเข้ามาเกี่ยว ไอ้ปัจจัยเหล่านี้มันทำให้เราเห็นความจริงผิดเพี้ยนได้หมด แต่เราก็สรุปตามที่เรารับรู้ ว่ามันเป็นขึ้นจากกลางแม่น้ำแต่ก็โชคดีที่พระเจ้าประทานเทคโนโลยี มาให้เรา สร้างอุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นในสิ่งที่สายตาเราไม่เห็นได้ คือเอาชนะข้ามข้อจำกัดของสายตามนุษย์ได้ก็คือพวกกล้องความเร็วสูงทั้งหลาย ดังนั้น เราเลือกที่จะเชื่อสายตาเราเองอย่างเดียวหรือเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่เก่งกว่าสายตาของเราก็ดูเอาละกันจากภาพที่ บันทึกมาได้ จนถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่มี ภาพถ่ายหรือภาพวิดีโออันไหนเลยที่บ่งชี้ว่า ดวงไฟขึ้นจากแม่น้ำ ในทางกลับกันตรงข้ามกันเลยก็คือ เราพบชัดเจนว่า ไฟ ดวงไฟทุกอันเนี่ยขึ้นจาก ฝั่งลาว ทั้งหมดเลย มันก็ตามมาซึ่งข้อสงสัยที่ว่า ถ้าขึ้นจากฝั่งลาวแล้วมันคืออะไร เท่าที่เห็นมาก็คือเป็นกระสุนปืนอาวุธสงครามธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นลูกกระสุนที่เรียกว่า กระสุนส่องวิถี ก็คือเป็นลูกที่มันจะสว่างเป็นเรืองแสงขึ้นมาได้ตอนยิงออกไป เพราะว่าเขาจะแทรกไอ้กระสุนไอ้ที่เป็นเรืองแสงไว้มีแสงเนี่ยเอาไว้ทุกประมาณ 4-6 นัดจะแทรกไว้ในซองกระสุนน่ะ เพื่อเอาไว้ใช้รบตอนกลางคืนจะได้รู้วิถีกระสุนว่ายิงไปตรงไหน เพื่อเพิ่มความแม่นยำตอนรบตอนกลางคืน หรือ แทรกเอาไว้อาจจะใส่ไว้นัดสุดท้ายของซองกระสุนเพื่อให้รู้ว่ากระสุนหมดแล้ว ก็ใช้โดยทั่วไปในอาวุธสงคราม แล้วก็ทำไมมันถึง เห็นเหมือนช้าจังถ้าเป็นกระสุนปืนน่าจะไวกว่านี้ไหม อันนี้ก็อธิบายได้ง่ายๆว่า มันยิงขึ้นฟ้า แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันดึงลงอยู่แล้วยังไงกระสุนจะเร็วได้ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว อันที่สองก็คือ ถ้าเรายืนอยู่ใน หลังส่วนโค้งแบบเนี้ย ส่วนโค้งแบบเนี้ย เราจะเห็นกระสุนเคลื่อนที่ช้า อันนี้เป็นเรื่องของปัจจัยด้านมุมมอง ก็อธิบายได้ไม่ยาก แล้ว เรื่องเสียงล่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมถ้าเป็นปืนจริงทำไมไม่มีเสียง คำอธิบายก็คือ ทันทีที่ปืนยิงออกมาเนี่ยเราจะเห็นแสงก่อนเพราะว่า แสงเดินทางไวกว่าเสียงมาก 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเสียงแค่เป็นหลัก 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง พอยิงปืนออกมาปุ๊บเราเห็นแสงก่อนแล้วเราก็ เฮ้ เสียงมันดังมากเสียงคนเนี่ยเฮเนี่ยดังมากกว่าเสียงของปืนจะเดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาซึ่งก็กว้างมากบางจุดกว้างถึง1 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเป็นวินาทีเลยนะ กว่าเสียงจะเดินทางมาก็โดนเสียงเฮกบเกลื่อนไปหมดแล้วทำให้เรา ไม่ได้ยินเสียงปืน นี่คือคำอธิบายอีกอันหนึ่งที่น่าจะ พอฟังขึ้นอยู่มั้งเนาะ ดังนั้นถ้าว่ากันตามหลักฐานว่ากันตามความจริงที่ปรากฏเนี่ย เราก็คงสรุปไม่ได้ว่า ลูกไฟขึ้นจากแม่น้ำ เพราะว่าไม่มีหลักฐานชี้ชัดเลยสักอย่างเดียว แต่กลับมีหลักฐานหักล้างที่ชัดเจนกว่าก็คือ ลูกไฟขึ้นจากฝั่งลาว มีภาพเป็นวิถีขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนใครจะเลือกเชื่อแบบไหนอยู่หรือยังไงก็ แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนก็แล้วกันนะ ก็ เหมือนเดิมครับคลิปนี้พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงต้องรีบไปก่อนละ